สบายดีพี่น้องบ่สุทุกคนบางสุบนจ้ะ มาโซก็จับยวนค่ะอาเจเวียมสบายดีพี่น้องติ
สบายดีป้าลูก
มาอยู่บ้านแขนเหลืองขาเหลืองเลยเป็นมีประโดกพยาธิโรคค่ะหามาสบายดีพี่น้องนะพ่อ สบายดีติพ่อ
นมงาม
นมงามแน่นอนสบายดีนะพ่อไว้
ตกเป็นหมด
สบายดีนะติ มาสบายดีทั้งนี้แซ่บอยู่บ่
แซ่บ
<laughs> กะปีก็มีได้พี่น้องแซ่บมากๆพี่น้องนี่มา
แซ่บมาก
สบายดีป้าลุงติเป็นไงติพ่อ
มากๆ
สบายดีติพ่อ
น้ำท่วมเนี่ย
แซ่บมากๆนี่
ลูกอ่ะโอ้จอกสิแตกแล้วจอก
ก๋วยจั๊บญวนค่ะพี่น้องเอ้ยสดโกกากแซ่บเป็นห้า
จอกเหล้าล้างไว้เหล้า
เต้าเนี่ยมากินเอง มากินน้ำมาตื้อมากินเขาอยู่นี่ให้ยกเขามานี่
จะปีไว้
50กว่าเนาะแต่มือมี ว้ายเนาะ แซ่บอยู่บ่อีดา อีดาแซ่บอยู่อีดา
แซ่บจ้า
แซ่บจ้า ก็บอกว่าน้องแบมกินแต่แซ่บแต่แซ่บ แซ่บบ่แซ่บก็สองถ้วยนะคะ กินบ่ค่อยได้เจแบมมาอยู่บ้านหิวแต่ข้าวเพิ่นว่าสิพี่น้อง
เอ้าลูกข่อยกินน้ำมันมดถูกไปแล้ว
มากินให้พอ ดาดูกกเอ้ยดาดูกก อ้าวเบิ่งของเจแบมแล้วบอกแล้วเดี๋ยวมาให้ใส่พริกหลายพี่น้อง ไปดอกได้นางเจ็บท้องแหงหมอบ่มีได้สักยาจืบเลยเด้ ฉีดยาเข็มละ150มึงได้จืบเลยเด้เพิ่น เรียบร้อย นี่
กิน
กินบ่ค่อยได้เนี่ยกินบ่ค่อยได้ทั้ง
ขี้ถ้วยแล้วพี่น้อง
<laughs> กินบ่ค่อยได้ กินบ่ได้เด้อกินข้าวก็บ่แซ่บพี่น้องแต่ว่ากินก๋วยจั๊บญวนนี่เบิด ก็ข้าวเปียกเส้นนึกว่ามันกัน มันคันตัดเนาะ
จอดจอดจอด
จอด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 
กินรถที่แม่กินรถที่จะเป็นลม
จอดจอดจอดแห้ง ป้อนลูกจอดจอดจอดแห้ง
เอาที่จับจับหลวงที่
จอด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 เอาดูกินพี่น้องจอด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 
แลกเขามาเด้อนี่นี่นี่
ได้แลกเขามา
เออยืนอยู่ห่าง
มาแม่นแลกคู่มา
แลกเขาสอบหนึง
มานั่งพี่นะ
พี่ซ่าเจแบมนั่นน่ะ
เนาะ
พี่ซ่า มันเก่งกว่าเจ้าอีก มันขยันกว่าเจ้าอีกเด้ อันนี้ลูกน้องสาวอันนี้น้องสาว อันนี้ลูกคอยพี่น้อง
เพราะขาแรงสุดมันเสี่ยวผู้ที่เสี่ยวมันมาไข่เลย
ผู้ใด
เสี่ยวเทียม
เขาบอกมาไก่จังหอดบ่อนั่นมีคนไปหาเพิ่นจำที่ว่ายังน่ะให้
ให้ ให้
มีคนไป
ผู้ใด เพราะขาแรงขึ้น เพราะว่าไปหาสัตว์พอ อืม
เป็นแม่พ่อ แม่พ่อลูกจ้ะ
ใหญ่ ตอนนั้นใหญ่มากแล้วแม่บอกจะยกกระเตียง
เดี๋ยวทำปากซุกกันแห้งผมลงกีบลงคลิป
กูยิ้มไปเริ่มไปดูเนี่ยก็ได้
แม่จนบ่ได้กินข้าวกินน้ำเฮ็ดให้ลูกกินหมดนี่
ใจตุนมาจอยบ่จอยพี่น้องเอ้ย แม่เพิ่นบ่ได้กินข้าวกินน้ำจอยจอย
นี่จ้อยเป็นจ้อยเป็นสีเหลืองๆเนี่ย
ผู้พ่อก็จอยเฮ็ดเวียกหลาย
ปี
มีอยู่มั้ง
พอมันก็จอยพี่น้องเอ้ย พอเฒ่าครับ แม่ก็กลับนี่จะจอย
โอ้ยแม่ผู้ผลพ่อผู้ผล
อืม
คนหนูต้องกราบ
เขาปี
อืม
หนูกราบผลเรื่องกราบจอยพาหมัดข่อย
อืม
น้องๆว่าคุกกันรู้จัก
แต่หามันเล่าว่าลูกสาวเรา ตามออกไปบ่ไปแล้วก็แล้ว
ตอนนั้นก็ตัดความไปป่อนเถอะครับ กินกันจะกดหนึ่งสองสามดิ อันนี้พอเฮียขับมันเนาะพอให้ขับก็แม่เพิ่นจ้อยๆนี่กินข้าวบ่ค่อยได้
แล้วว่าเราได้ครับ
อืม
ของไผ่
ครับลูกเด้อ
ต้องรับด้วย
ไปรับไปรับ
ต้องเป็นสัญญาณเรื่องเนี้ยเขาก็ให้ สัญญาณเรียบร้อยแล้ว
ครับ บูจ้ากูอยากให้ได้เด็ก
เฮ้ยเหรอ
เก่งเว้ยเก่งเว้ย เก่งเว้ยดูขอเก่งเว้ย เก่งเก่งเก่งโอ้เก่งเว้ย ต้องใส่อันกบเงี้ยสองสามต้น
เที่ยวเจ้าสวยหน่อยแหวงกับเจ้าบวงจับ
เอาแม่มือนั่งเนี่ย
แสบเป็นแสบพี่น้องเอ้ย ต้มกินเองแสบดี
ที่เดี๋ยวซุปเลย
แม่อันแม่เพิ่นเฮ็ดให้กินจ้ะ น้องสาวเฮ็ดให้กิน เอ้ยลูกสาวข่อย ให้ลูกสาวคนเลี้ยงมันเข้าพี่น้องเอ้ย พ่อแม่ก็บ่ฮักบ่เห็นว่า สาวผู้เลี้ยงมุ่นมั่งสังขยา
เป็นยังอยู่
รีสอร์ท
มุ่นแฟน
ในใจนี่แหละ
รีสอร์ทได้มุ่นก่อนให้ลูกสาวเลี้ยงมุ่นก่อน
ไปที่สอนห้างมัน
ในรีสอร์ทห่างๆเนาะ
เอามาพักใหม่ดิ
เนี่ย
พักบอกพักแขกพักยังวันกินได้ไหม
เราลูกคุณแม่
อืม
เอาเนาะ
มาเลย
กินให้หลายลูกกินให้หลายกินใหญ่หลาย พักกินครับ พี่น้องเอ้ยเป็นยมแม่ คุยกับปีครับพี่น้องฮะ คุยกาปี
ว่าดอกมันไม่เชื่อมันดมด้วย
คุยกาปีเนาะ
เมื่อไหร่วะ
ไม่ใช่ใช่
มาเบิดแล้วเบิดแล้ว
เด้อพี่น้องเด้อแซ่บแซ่บไปดีโลดเนี่ย
พี่มาแซ่บพี่น้อง
สวยที่หาแล้วเนี่ย
บอกเลยลูก เพื่อสวรรค์ไปแล้ว
เอาปิดก็เปิดประตูไว้ปิดประตูอันนั้นบ่งอดบุกอยู่บ่
แล้ว
ผมจุ่มคะแนน นะผมมันจุ่มคะแนนล่ะ
แบบมันหนึ่งสมได้หนึ่งแก้ว
นางแบบมือเข้าอนามัยพามงัวเด้ออยู่ทางหนาพอจะเอาล่างหลุดเข่าแล้ว
เยอะวะ
พอจะเอาหลุด
เดี๋ยวสิก็สระอูหลาย
ยัน
เอาอีกขั้นตัดคลิป
รถเบาไป
พริกดิบอีหลีสมเผ็ด เผ็ดเผ็ดเผ็ดเครื่องหน่วย
หาเห็ดเดือนมื้อหนึ่ง 4-5 แสน
ก็จะอ่อนเนาะ
เห็ดเปาะเนี่ย
แม่นแล้ว เขาหาแท้น่ะคือกัน
อ้าว นั่นบ้าน อันนี้ คนวงเข้าไปเบิด
เฮาซื้อได้แต่มา
เอาเลยนะ
ไปรับจ้างเขาได้ไปหาเห็ดได้
มันสิมาช่วยก็มี
แต่มันมักเอาโลดขาวเอ้ย เอามักเอาโลด
เอาก๋วยจั๊บก็มี แต่ว่าเขาทำซอย
ทั้งซอยเจ็ดกันสิไป
แซ่บอีหลีนี่
เนี่ย ลูกก็เอาให้ที่หั่น ลูกใส่แล้ว เบิดแล้ว ซอยเจ็ดเลยนี่
ตักเอาดิ ไปตัก
ตักเอาหำ
ตักเอาอีกโลด
ตักเองเนี่ย แต่มันก็ไปตักเอา
เจ้ามีแต่จะจ้างให้มันกราบมาอันนั้นแน่นะครับ ตั้งบ่มีก็
ตักเอาเลย
สวย
นี่นะ
เออ
แม่เขาว่าเก่งว่า
ข่อยก็เบิดเด้
เบิดก็บ่ โอ้ย
หวัดดีพี่น้องที่กลัวเนาะ
เอาอยู่ป้ามันเนี่ย
เอา
กินกว่าป้าไปเด้อ
เมื่อก่อนจะให้มาครับเดี๋ยวก่อน
แม่เจ้าแม่บอกให้ตอนไหน แม่เจ้าเอาเจ้าเขาไป
แซ่บดีเนาะ
คนกูไปคนไหน จะเอากลัวใครกินไหน
ยังว่าบอกผู้สาวที่เจ็ดอะนะ
มีเสียงหนึ่งเสียงสองพร้อมเด้อพี่น้อง คันเพิ่นอยากใส่คะ ไอ้แบมเลยเด้เพิ่นน่ะ เสียงสองดอกครับ เพิ่นหาย คันหายปังปังอะ
สดน้ำ สดน้ำ สดน้ำ
โต๊ะไปลูก
มันเค็มหลาย
เอาแบมเอา คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้เพียงเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแบม สวัสดีค่ะ นะ สวัสดีค่ะเจ้า สวัสดีค่ะเจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะที่ขับมา สวัสดีครับมาสิ สวัสดีครับมาสิเร็ว
สวัสดีค่ะ